แล้วกูทำอะไร แล้วกูทำอะไร แล้วกูกินเหล้าอยู่เฉยเนี่ยมึงมัน
มาปฏิบัติหน้าที่
กูไปใส่กูนั่งกินเหล้ากูไปใส่กูนั่งกินเหล้าที่นี่
คนที่โดนตบน่ะไปแจ้งความไหมนะ
ไอ้โต๊ะไอ้โต๊ะไหนไอ้โต๊ะไหนมึงบอก
ใครเป็นเจ้าของสถานที่
เฮ้ย
ประสงค์จะไล่ไหม
ไอ้โต๊ะไหน
ประสงค์จะไล่เขาไหมหรือเก็บเงินก่อน
จ่ายบิล
จ่ายเงิน
จ่ายเงินก่อนค่ะ
โอเคเดี๋ยวจะให้เคลียร์เงินก่อนนะ
เอามึงไปนะมึงเขาไปในคุกเลย
เอา ขออนุญาต
เอาเปิดหมวกนะครับลูกพี่
เอามาจับผมจับ หน้าผมนะแล้วจับหน้าตามผม ขออนุญาตเขาจะเก็บเงินก่อนนะค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ต้องเคลียร์เขาก่อนส่วนการทำร้ายร่างกายเขาไม่ว่ากัน
เกตลงกลุ่มให้หน่อยเด้อเขาจะพาพี่ไปแจ้งความ
อย่ากระทำตัวเป็นเจ้านายผมอย่ากระทำการเป็นเจ้าหน้าที่ไม่มีใครสั่งผมได้นอกจากผู้บัญชาผม
ส่งให้ในกลุ่ม
แล้วมึงมันทำทำไมแล้วกูกินเหล้าอยู่เฉยเนี่ยมึงมัน
มาปฏิบัติหน้าที่ ผมมาปฏิบัติหน้าที่ผมเป็นตำรวจแล้วใครจะทำได้ไม่ใช่ตำรวจ
แล้วกูทำอะไร แล้วกูทำอะไร เฮ้ยทำอะไรนะ ถูกต้องครับเฮ้ย
ถูกต้องนะครับถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้วครับ ถูกต้องนะครับถูกต้องแล้ว ไปคุยกันที่สน.
คุยกันโรงพัก
ครับผม
ราชนีฟ้าเงิน
แม่แล้ว
เสื้อผมขาดนะ
ครับผม
เสื้อผมขาดนะ
208นำโล
เจ้าพนักงานนะ
เอา
ถูกต้องนะครับตำรวจถูกต้องแล้วครับ
ขอบคุณตัวท่านนะ
ละ
เ
ละ
เจ้าที่ กินเหล้าดีก็ดีแล้ว
ถ่ายคลิปให้พี่
ไม่น่าโง่เลยสัส
โอ้หนูนี่แหละ
ไม่น่าโง่เลย
ที่หน้าร้าน
มึงตาย มึงเอาไปเลยจับมึงตาย มึงเอาไปจับมึงตาย
เออ เออ เออเออ เออโดนหลายข้อหาเลยทีนี้
พูดไปยิบจะน่ายเจ้านี้ ใช่ ใช่ชอบลงต่ำ
กูเรื่องเลย
รู้ดิทำเอง
กูไม่กินเหล้าไปซื้อ เฮ้ย เดี๋ยวมึงเจอกู
กลัวจัง
กูยังไม่ทันหู
คุยกับพี่หลอด
เอา เฮ้ย กูเอาเรื่องมึงที่สุด กูเห็นยังนี่กูเห็นยังนี่
หนูนี่จะพาพี่มินไปแจ้งความสักพัก
สารวัตรมันก็บอกทางการอยู่เดี๋ยวพี่รับผิดชอบ สารวัตรพี่โจที่นั่งอยู่กับก่อน
พี่จะรับผิดชอบ
ไม่จ่ายไม่ยอมจ่าย
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ